ค่ะท่านผู้ชม มาพบกับช่องเขยอีสานใต้คือเก่าเนาะค่ะ
ครับหน้าตายิ้มแย้มเลยนะ
ค่ะ เป็นจังไดท่านผู้ชมถึงหวยด้วยเบอร์บ่คะ ค่ะ เลขกอกเนาะข้างบนก็คือ
ครับ
308 ข้างล่างก็คือ30เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดถือก็ดีใจนำเนาะค่ะ แต่ว่าท่านผู้ชมท่านใดที่ว่ายังบ่ทันถือเลขก็ สู้ต่อไปเนาะค่ะ ค่ะ เลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ
ครับ
แต่คำแก้วคือดีใจแห้งค่ะวันนี้ดีใจแห้ง
บ่มาเลขอันเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
งวดนี้
ท่านผู้ชมจำได้บ่คะว่าที่คำแก้ว ไปกระท่อมปู่สวงบ้านจะบกแล้วค่ะ งวดที่แล้วกบนาไปจุดธูปขอปู่สวงเนาะที่บ้านกระท่อมปู่บ้านจะบก กบนาจุดได้
159 สามตัวตรง
159ค่ะ สามตัวคำแก้วก็ เห็นเพิ่นได้เนาะค่ะคำแก้วก็บอกท่านผู้ชมว่ากบหน้าได้คำแก้วอยากได้นำคำแก้วมาขอนำเผื่อว่าปู่สิให้คำแก้วแน่จังซี่นะค่ะคำแก้วก็ไปเนาะค่ะมื้อนั้นคำแก้วก็ไปฮอดก็ค่ำแล้วเนาะค่ะค่ำแหละมื้อนั้น
ๆครับ
ค่ำแล้วก็มืดแล้วก็เลยไปขอปู่แล้วก็จุดธูปไว้เนาะค่ะเลขธูปก็คือออกมาก็คือ042เนาะค่ะ
ครับ
แต่คำแก้วเสี่ยงเซียมซีมื้อนั้นคำแก้วเสี่ยงเซียมซีคนลุกเลยค่ะ เขย่าก็สิตก โดนแห้งแม่นบ่
ครับ
โดนแห้งก็สิตกก็คือเซียมซีมันหลายนะคะ มันเน่นเขย่าก็สิตกพอตกลงมาปุ๊บมันออกมาเลขตกใจเลยค่ะ แปลกใจเอ้าปู่คือให้เป็นเลขสามโต
เซียมซีมีสามตัว
มีสามโต
มีสามเลข
ปกติมันบ่มีนะคะ แต่ว่าเซียมซีที่คำแก้ว
ครับ
เขย่าแล้วตกลงมามีสามโต แปลกมากค่ะ ก็คือ830คำแก้วก็ยังบอกว่า อย่าลืม38 08 03ตัดเลนเนาะค่ะ
ครับ
แต่ว่าบ่ตัดก็ได้สามโตเลยค่ะ
กระท่อมหลวงปู่สวงบ้านจะบกเนาะ
บ้านจะบกค่ะ คนลุกเลยค่ะ
ครับ
เห็นเขาได้อยากไปนำเขาสินะอยากไปขอบ้าง
ครับ
ไปก็ได้อีหลีเนาะค่ะ
มีท่านผู้ชม เม่นมาบอกแล้วเมื่อกี้
ว่าถึงนำ
ว่าถูกเลขนำ
ค่ะ
ถูกตด
ค่ะ830เนาะค่ะ
แม่นแม่นมาแล้ว
ถ้าตัดเลนก็คือได้ทั้งบนทั้งล่างค่ะแต่ทั้งนี้30ไม่ได้อั้น830ไม่ได้อั้นจะไปอั้น08เนาะ
ครับ ครับ
08ก็คือคำแก้วเล่นไม่ได้ แต่30 830คำแก้วเล่นได้ ค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็สิมาบอกให้ฟังค่ะก็มีอีก หลายหม่องที่มันออกเนาะค่ะ
ครับ
ก็มาเบิ่งหม่องแรกเนาะค่ะเต็มๆหางเดียวเต็มๆตรงๆเลยก็คือ ปูยอดเขาแดง หางเดียวให้มาหางเดียวโดดๆเลย ปูบอกพิษเป็นพิษถึกเป็นถึก
ขนลุกเลยเนาะ
ค่ะ30ผีในใจมาร้องขอกินต้มไก่ บอกเลขปู่30ปู่บอกว่าถ้าให้เลขถูกปู่จะให้กินต้มไก่
ครับ
ถ้าบอกเลขไม่ถูกปู่จะไม่ให้กินนะเพราะว่าไม่ถูกจะให้กินเดี๋ยวจะยามเนาะ
ครับ ครับ
มาขออยู่เรื่อยเนาะ ปู่ก็เลยบอกว่าถ้าบอกถือก็สิให้กินซื้อเสื้อซื้อผ้าซื้อหยังให้ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งปู่ก็บอกว่าถ้าถึงบอกว่าบ่ออกเนาะปู่ก็สิให้คือเก่าแต่อันนี้ออกค่ะออกตรงๆเลยค่ะ30
แม่น ครับ ครับ สำหรับเลขของปู่ยอดเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมสิ ไปหาปู่ครับแล้วก็ครับแล้วก็
ตามต่อ
ปู่ว่าสิพาผมไปเซ็นนั่นล่ะครับ
ค่ะเดี๋ยวก็สิเป็นนำตัวเลขมาให้ใหม่เนาะค่ะเลขของปู่ยอดเนาะค่ะเมื่อที่แล้วปู่ก็ยังให้991ซื้อขึ้นเป็น92ก็ถือของเราเนาะ
เดี๋ยว ครับ 91 แม่น ครับ
มางวดนี้คือตรงๆเลยค่ะก็คือ30บ่ต้องกลับเลยค่ะเลขของปู่เนาะค่ะ
สองงวดติดแล้ว
ใช่ค่ะ
ของปู่
2งวดติดแล้วเนาะค่ะแล้วก็มี อันนึงค่ะที่คำเกี่ยวลงไปเมื่อวานนี้เนาะค่ะ เลขของพ่อน้องกร
ให้มาแค่สามหาง
ให้มาแค่3หางค่ะก็คือ58 30 14เลขออก30ตรงๆเลยค่ะ
นี่ครับ
งวดที่แล้วให้มา59เลขออก
ใช่
59งวดนี้มาให้มา3หางเลขออก30ตรงๆเลยค่ะ แม่นของเราอยู่ค่ะน้องกรก็ถือแม่น้องกรก็ถือพ่อน้องกรก็ถือน้องกรได้ทั้ง อื่นแล้วก็ทั้งลอตเตอรี่ก็ได้ ค่ะก็คือมานกันทั่วหน้าเลยค่ะเพราะว่า
ครับ
ถือ
ถือแต่ที่แน่ๆแต่เลขฝันน้องกรบ่เข้าครับ
เลขค่ะ ค่ะ แต่มาเข้าเลขของคุณพ่อเขาเนาะแต่ละกรเขาก็มีโชคไงเพราะว่าเขาซื้อตามพ่อเขาเนาะเพราะพ่อเขาให้เลขมาตรงตลอด
ครับ ใช่ ครับ ก็มีแค่สามหางเขาต้องซื้ออยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ถ้าใครซื้อตามก็ออกเนาะค่ะ
ครับ
แล้วก็อีกเลขนึงเนาะค่ะ ที่คุณแม่เนาะค่ะคุณแม่ฝันแม่นที่เราเสียชีวิตไปเนาะค่ะ เราเสียชีวิตวันที่30แล้วคำเกี่ยวกับบอกท่านผู้ชมในคลิปที่มาบอกมาแจ้งข่าวว่าเราเสียคำเกี่ยวบอกว่าท่านผู้ชมอย่าลืมนะคะคุณแม่ที่บอกตลอดว่าอย่าลืมเลข30อย่าลืม30อย่าลืม30และคุณแม่ก็เสียชีวิตวันที่30เสียชีวิตวันที่30เนาะค่ะคำเกี่ยวก็ว่าแปลกนะคุณแม่บอกว่าอย่าลืม
30
30แล้วคุณแม่มาเสียชีวิตวันที่30
ครับ เลขที่คุณแม่ชอบก็คือที่คำแก้วบอกคือ67
67 ค่ะ
ในคลิปครับคือ 67ตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
เลขที่คุณแม่ บอกประจำก็คืออย่าทิ้ง
30 ก็คือ 30อย่าทิ้ง
30 ครับ
และแกก็มาทิ้งพวกเราไปวันที่
ครับ
30จากพวกเราไปเนาะ
ครับ
แล้วแกก็ยังทิ้งโชคทิ้งลาภไว้ให้อยู่เนาะ
ครับ
30ที่แกบอกเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะถ้าผู้ใดซื้อตามเลขของคุณแม่เนาะค่ะก็ อาจสิโชคดีเนาะอาจสิออกเนาะค่ะอาจสิได้เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ วันนี้ก็มีอีกหลายมองอยู่ค่ะที่เลขออกที่เลขเขาเนาะค่ะมันเกี่ยวกันก็คือ คุณแม่คุณครูที่เราฝันว่างูรัดขา งูรัดขาแม่แล้วก็รัดขาลูกสาวแม่นั่นก็คืออายุ54ย่าง55รัดขาลูกสาวลูกสาวอายุ30ปี
ครับ
ค่ะลูกสาวท้องกำลังจะคลอดคุณแม่ฝันว่างูมารัดขาลูกสาวค่ะคำเกี่ยวกับโรคไห้ก็คือรัดขาลูกสาวลูกสาวก็คืออายุ 30ปี
อายุ
ค่ะ เลขเนาะค่ะ
ใช่
ก็เข้าเนาะค่ะ แล้วก็มีเลขของพี่บิลลี่เนาะฝันว่า ไปยกซอย
ผีเอา
พระ ใบไม้โยนใส่
มันบ่แม่นความฝันเด้
เป็นเรื่องจริงเนาะค่ะ
เป็นเรื่องจริงคือผีเอาใบไม้
แล้วก็ โยนใส่ให้
โยนใส่หัว
ค่ะ แล้วพี่เขาก็เห็นเป็นเลข37แล้วพี่เขาก็บอกว่ามันเป็นผีพี่เขาก็เลยใส่เป็น037ค่ะ ถ้าผู้ใดตัดเลนก็สิได้เนาะค่ะ
ครับแค่สองหางเนาะ
3003 ค่ะใช่
ครับ
ถ้าผู้ใดตัดเลนก็สิเขาก็สิได้เนาะค่ะค่ะ แล้วก็มีเลขแม่ตะเคียนขาว อันนี้ก็คือเขยอีสานใต้เขาเหลียวเห็น403เขยอีสานใต้เขาเหลียวเห็นเนาะค่ะ403
ครับ
ค่ะแม่ตะเคียนขาวนะคะ
แม่น
งวดที่แล้วคำเกี่ยวเห็นเต็มๆ3โตเลยค่ะคือ159ตรงๆเลยเนาะ พอมางวดนี้ก็คือเขยอีสานใต้เห็นเป็น403เนาะค่ะ
ครับ
แล้วก็ ที่ว่าไปวัดไผ่พัฒนาไปไหว้
หลวงปู่สวง
หลวงปู่สวง โตโตก็อยู่ๆก็ไปสี่ใส่รถคันหนึ่งเลนมาเนาะ
ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถก็คือ9036 036
ใช่ ครับ
ค่ะอยู่ๆก็ไปสี่ใส่รถเนาะ
ครับ
ค่ะ ก็ได้ นั่นแหละค่ะ03ทันตัดซื้อเนาะค่ะ แล้วก็มีเลขที่อยู่ของเนาะค่ะพากันเห็นเลข036 03 036ค่ะ
ครับ ครับ
ถ้าตัดเลนก็สิได้เนาะค่ะ ไปเห็นเลขอยู่ของนะคะ ค่ะ
ครับตัวเลข
ค่ะที่เขาเนาะค่ะ
ที่ก็คือสารที่เพชรที่ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ
ค่ะ
อันนี้คือเลขที่เขาเนาะ
ค่ะแต่ว่าหลวงปู่สวงนี่สุดยอดเลยค่ะ
ครับ
เมตตาตลอด บ่ลางเที่ยก็เป็นเขยอีสานใต้ขอ ก็ได้
ก็ได้
ค่ะเอาเลขเซียมซีแน่เลขธูปแน่เลขหยังแน่กบหน้าไปขอก็ได้เลขธูปแน่หยังแน่เนาะอันนี้คำเกี่ยวไป
ครับ
เซียมซีได้830คนลูกเลยค่ะ เป็นไปได้จังใดเซียมซีตกลงมาเป็นเลข3ตัวอันเดียว
ในคลิปนะ
ในค่ะ อันเดียว ก็ยังงงว่าคือตกลงมา3ตัวเลขอันเดียว ค่ะคำเกี่ยวก็ แต่ทั้ง3ตัวทั้งบนและล่างเลยค่ะ
ครับ สุดยอดเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ท่านผู้ชมก็เมนมาบอกเมื่อกี้นี่ว่าถูกนำ
ค่ะ แล้วก็ ท่านผู้ชมก็บอกว่าที่คำเกี่ยวฝันเห็นช้างใหญ่เนาะคำเกี่ยวสิโชคดีเนาะค่ะคำเกี่ยวก็โชคดี
ครับ
ถึงเลขอีหลีค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็คือไปขอปูจังได๋คำเกี่ยวก็ซื้ออยู่แล้วค่ะเลขที่ขอปู
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปตามต่อตัวเลขให้ท่านผู้ชมอีกเนาะ
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวคำเกี่ยวสิไป เบิ่ง พาไปตามต่อเลขของปู่ยอดเนาะค่ะ
ครับ
แล้วก็เลขของพ่อน้องกรแล้วก็เลขแม่ตะเคียนขาวหมองนั้นหมองนี้ที่ว่าเลขมันเข้าเนาะค่ะ ไปตามมาให้อีก แต่ว่าเลขหมองใดที่บ่เข้าก็มันหลุดงวดนี้งวดหน้าก็บ่แน่เด้อค่ะ อาจสิเข้าก็ตามให้คือเก่า
ครับ
ค่ะ แล้วก็ คำเกี่ยวกับเขยอีสานใต้ก็สิไปร่วมงานศพของคุณแม่ฟันแม่นนำเนาะ เพราะว่า
ครับ
ก็ถือว่าเราได้ให้เลขตรงๆมาเนาะค่ะ ค่ะ
เมื่อกี้ผมก็เอาเงินไปทำบุญนำเพิ่นมาแล้ว
ค่ะไปมาแล้วค่ะรอบนึงแต่ก็ไปอีกอยู่ค่ะ
ครับ
หลังจากเลขออกเนาะค่ะทำบุญให้คุณแม่เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะให้เราไปสู่สุคติเนาะค่ะ อย่างน้อยครั้งหนึงเราก็เคยให้โชคกับท่านผู้ชมเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะก็
งวดนี้เราก็ให้อีกเด้นี่
ค่ะ เราก็ยังให้โชคขนาดเสียชีวิตไปแล้วก็ยังให้โชคกับพวกท่านผู้ชมแล้วก็คำเกี้ยวด้วยเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ชาวบ้านแถวหมู่บ้านที่คุณแม่เพิ่นเสียนะ
ค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าคุณแม่เราก็สุดยอดอีหลีค่ะเราก็สิได้ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์เนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ เราช่วยเหลือคนลำบากเนาะค่ะให้โชคให้ลาภเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็คำเกี่ยวก็สิขอจบเพียงเท่านี้เนาะค่ะเดี๋ยวสิไปตามต่อเลขให้เนาะค่ะ แล้วก็ผู้ใดที่บ่ถือเลขเนาะค่ะก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเดี๋ยวงวดหน้าเอาใหม่ค่ะ
ครับ
ตามหาเลขที่ดีมาให้คือเก่าเนาะค่ะ
เป็นกำลังใจให้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ สำหรับคลิปนี้เนาะครับผมเขยอีสานใต้ครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมหลายๆครับที่ให้กำลังใจ
ค่ะ
ผมเขยอีสานใต้ตลอดมาครับ
ค่ะ
ผมก็
ก็บ่ว่าเลขที่เขาบ่เขาก็ยังมาเบิ่งเนาะค่ะก็ขอบคุณหลายๆค่ะแต่ส่วนมากก็สิเข้าตลอดเลยเนาะค่ะ
แม่น ครับ ครับครับ
ค่ะ
ครับโอเคเนาะครับท่านผู้ชมครับก็ ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้แหละครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ